นี่อาจจะเป็นสิ่งที่คุณครูหลาย ๆ ท่านรอคอยและฝันถึงนะครับ นั่นก็คือการที่เว็บไซต์ Quizizz สามารถเล่นไปทีละข้อเหมือนกับ Kahoot ได้ โดยที่คุณครูเป็นคนกำกับครับ สัญญาได้ไหมครับว่าถ้าเกิดดูคลิปนี้จบแล้วเนี่ยจะนำไปใช้จริงในชั้นเรียนครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ คลิปนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปวิดีโอที่ภูมิใจนำเสนอ เต็มใจนำเสนอ และเชิญชวนเชิญคุณครูทุกท่านมาดูคลิปนี้และนำไปใช้จริงนะครับ ต้นกำเนิดของคลิปนี้นะครับ ก็คือการที่ผมเนี่ยได้ไปคุยแลกเปลี่ยนกับคุณครูท่านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งเครดิตไว้ให้ตอนท้ายด้วยนะครับ ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการ เลือกโหมดนะครับในการเล่น Quizizz ในชั้นเรียน โดยการที่คุณครูเนี่ยกำกับไปทีละข้อเหมือนกันกับ Kahoot เลย แต่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างไรนั้นต้องติดตามกันในคลิปนี้นะครับ ก่อนจะไปเรียนรู้ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยไปเรียนรู้กันเลยครับ โอเคครับในคลิปนี้นะครับจะขออนุญาตข้ามไปในส่วนของการสมัครการสร้างนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการสมัครการสร้างเนี่ยก็ลองย้อนกลับไปดูในคลิปของ Teachdent Share ได้นะครับ เราจะมาตั้งต้นและเริ่มต้นกันที่ การสร้างข้อคำถามเสร็จแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ยกตัวอย่างนะครับ เกี่ยวกับชุดของข้อคำถามที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องมือการศึกษานะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเจอกับ 2 ปุ่มตรงนี้ ซึ่งก็จะเขียนว่านะครับด้านซ้ายมือเนี่ย start a live quiz กับอีกอันนึงก็คือ assign homework ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นการเล่นพร้อมกันในชั้นเรียนนะครับ ส่วนด้านขวามือเนี่ยจะเป็นการมอบหมายเป็นการบ้าน ให้นักเรียนไปเล่นนอกเวลาได้ เล่นที่ไหนๆก็ได้ แล้วแต่นักเรียนจะสะดวกนะครับคำถามคือถ้าเกิดเราอยากเล่นในชั้นเรียน ไม่ว่าในห้องเรียน หรือผ่านระบบออนไลน์ แต่อยากกำกับไปทีละข้อพร้อมๆกัน เหมือนกับ Kahoot ทำอย่างไร ทำแบบนี้ง่ายๆครับ เรากดด้านซ้ายมือนะครับ ที่เขียนว่า Start a Live Quiz นะครับ กด1ครั้ง ก็จะปรากฏเมนูขึ้นมา 2 อันนะครับ อันที่ 1 คือแบบคลาสสิก แบบคลาสสิกคือการที่นักเรียนเนี่ยนะครับ เล่นไปด้วยตนเองโดยการที่คุณครูเนี่ยกด play ครั้งเดียว แล้วนักเรียนเล่นไปจนจบ แต่มีอีกอันหนึ่งครับที่ผมบอกแล้วว่ามันง่ายมากๆ เพียงแค่กดเมนูตรงนี้ นั่นก็คือเมนูที่ชื่อว่า Instructor Pace นะครับ อันที่2นะครับ ก็คือการที่ครูเนี่ยจะพานักเรียนเล่นไปทีละข้อเหมือนกันกับ Kahoot เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองกดดูนะครับ หลังจากที่เรากดแล้วนะครับ เราก็จะเจอในส่วนของการตั้งค่า ซึ่งนะครับในแบบ Instructor Page เนี่ยสามารถตั้งค่าได้ 3 ส่วนเท่านั้น ได้ 3 ส่วนเท่านั้นนะครับ ส่วนที่ 1 คือ Timer นะครับ มีการจับเวลา ส่วนที่ 2 คือการแสดง Leaderboard นะครับ และส่วนที่ 3 คือมีเสียงดนตรีประกอบ ในส่วนของการสุ่มข้อคำถามคำตอบเนี่ยไม่สามารถทำได้นะครับ ตั้งค่าได้แค่ 3 ส่วนเท่านั้น เมื่อเรามีการตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะกดไปที่ปุ่ม continue ครับ ก็จะปรากฏหน้าต่างนะครับ หรือว่าหน้าจอของคุณครูเป็นแบบนี้ ซึ่งจะแตกต่างจากโหมดคลาสสิกนะครับ ซึ่งจะเป็นอีกแบบหนึ่ง นักเรียนก็จะเข้าระบบนะครับ เข้ามาจอยเข้ามาร่วมเนี่ยคล้ายๆกัน เดี๋ยวเราจะจำลองตัวเองเป็นนักเรียนสัก 3 คนนะครับ วิธีการในการเข้าร่วมของนักเรียนนะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับ ให้นักเรียนเนี่ยไปที่เว็บไซต์ Quizizz นะครับ ลองพิมพ์นะครับ QUIZIZZ แล้วก็กดเข้าไปในเว็บไซต์นะครับ หลังจากนั้นครับก็จะปรากฏในส่วนของคำว่า enter code นะครับ กดคลิกหนึ่งครั้ง แล้วคุณครูนะครับก็ทำการบอกหรือว่าใช้นะครับในส่วนของโค้ดเกมให้กับนักเรียน ซึ่งในที่นี้ก็จะเป็น 974253 นะครับ ซึ่งแต่ละครั้งที่คุณครูเข้าเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะครับ 974253 แล้วก็กดเข้าร่วมนะครับ หลังจากที่กดเข้าร่วมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะทำการใส่ชื่อเล่นลงไปนะครับ แล้วก็กดเริ่มต้น ก็จะขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ คุณครูก็จะเห็นว่ามีนักเรียนเข้ามากี่คนแล้วนะครับ หรือถ้าเกิดอยากให้ไวกว่านั้นนะครับ เราจะกดไปที่คำว่า all share ก็ได้นะครับ ก็จะขึ้นเป็นลิงก์แบบนี้เลยแล้วกด copy link อาจจะส่งไปให้นักเรียนนะครับในช่องFacebook Messenger นะครับ ในกลุ่มปิด ใน LINE กลุ่มนะครับ หรืออาจจะนำไปย่อลิงก์อีกทีหนึ่งก็ได้ แล้วก็ให้นักเรียนเข้าผ่านลิงก์สั้นก็ได้ แล้วแต่ว่าคุณครูจะเลือกวิธีการไหนนะครับโอเค ผมลองเข้าดูนะครับ วิธีการคัดลอกลิงก์แบบนี้จะทำให้นักเรียนเนี่ยสะดวกขึ้น ไม่ต้องใส่โค้ดนะครับ ก็จะใส่ชื่อเลยนะครับ แล้วก็กดเริ่มต้น โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับมีนักเรียนเข้ามาในระบบ 3 คนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทดลองเล่นนะครับ เกมสนุกๆในเว็บไซต์ Quizizz ในโหมด Instructor Page พร้อมๆกันครับโอเคครับ เมื่อกี้ผมจะลองแบ่งหน้าจอนะครับ ให้มีฝั่งนักเรียนแล้วก็ฝั่งของคุณครูนะครับ แต่พอดีระบบเนี่ยมันขึ้นมาแจ้งเตือนว่า ถ้าเกิดเราแบ่งหน้าจอเนี่ยจะทำให้การแสดงผลไม่ครอบคลุมและครบถ้วนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมจะขอสลับหน้าจอไปมาระหว่างของคุณครูกับนักเรียนนะครับผม ตอนนี้ผมจะกดที่ปุ่ม Start นะครับโอเค กดที่ปุ่ม Start ในฝั่งของคุณครูนะครับ ก็จะขึ้นในลักษณะแบบนี้มีแท็บเมนูด้านล่างด้วยนะครับ3 2 1นะครับ go นะครับ นี่นะครับในฝั่งของครูก็จะขึ้นในลักษณะแบบนี้นะครับ ฝั่งของนักเรียนก็จะขึ้นแบบนี้เลยครับ ขออนุญาตตอบนะครับ10เกต อันนี้หมดเวลานะครับ ไม่ได้ตอบ โอเคครับ ถูกต้องนะครับ อันนี้ตอบถูกนะครับ อันนี้เมื่อกี้หมดเวลา แล้วฝั่งของคุณครูก็จะขึ้นในลักษณะแบบนี้เลยครับ ก็จะเห็นว่ามีคนตอบถูกกี่คนนะครับ จากทั้งหมดกี่คนนะครับ แล้วก็สามารถดู chart view ได้นะครับ แล้วก็ดูในส่วนของ participant view นะครับ ดูเป็นรายบุคคลได้ด้วยตรงนี้นะครับผม คุณครูสามารถทำอะไรได้อีกครับ สามารถที่จะกด restart ก็ได้ กด next question ก็ได้ ด้านล่างก็จะมีการสุ่มนะครับ นี่นะครับ สุ่มขึ้นมาแบบนี้ ถามว่าสุ่มทำไมครับ ข้อเจ๋งอย่างหนึ่งของแบบ instructor paced เนี่ยนะครับ คุณครูสามารถสุ่มขึ้นมานะครับ แล้วให้นักเรียนมีการตอบคำถามในข้อนั้นๆ ซ้ำได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นการตอบว่าใน choice อื่นๆเนี่ยใช้ทำอะไรนะครับ เกี่ยวกับอะไร และทำไมอันนี้ถึงถูกถึงผิดเพราะอะไร ก็จะเจ๋งคนละแบบกับการที่นักเรียนเล่นไปครั้งเดียวแบบโหมดคลาสสิกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือน Kahoot ซึ่งก็จะมีการสอนไปด้วยได้ มีการเน้นย้ำซ้ำทวนในข้อที่นักเรียนตอบผิดได้ด้วยนะครับ โอเค ผมขออนุญาตไปข้อต่อไปนะครับ แล้วก็สามารถกดดูสไลด์ตรงนี้ได้ด้วยนะครับ อยากจะไปข้อไหนก็ได้นะครับ ข้ามไปข้ามมาได้เลย โอเค next question นะครับ อันนี้ผมจะขอไปในฝั่งของนักเรียนเลยนะครับ นี่ฝั่งของนักเรียนนะครับ โอเค อันนี้ปุ๊บนะครับ ขอตอบให้ถูกนะครับปุ๊บ ตอบถูก2คนนะครับ ก็รอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับกำลังรอนะครับ หมดเวลานะครับ ถูกต้องถูกต้องก็จะขึ้นแบบนี้ อันนี้ในฝั่งของนักเรียนนะครับ ก็จะมีลำดับบอกด้วยที่มุมบนขวา มีเหรียญรางวัลบอกด้วยนะครับ ก็ถูกต้องตรงนี้ คุณครูก็ขึ้นมาดูนะครับ ก็จะเห็นว่าตอบถูกเลยนะครับ ทั้งหมด3คนนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าถ้าเกิดตอบถูกเนี่ยก็จะเป็นมีสีแบบนี้ ถ้าเกิดคนไหนตอบผิด อย่างที่เห็นในข้อที่1เนี่ยก็จะเป็นสีเทานะครับ อันนี้ chart view อันนี้เป็นข้อนะครับที่คุณครูอาจจะมีการถามอีกครั้งหนึ่งเพื่อสอนไปด้วย เน้นย้ำซ้ำทวนไปด้วยอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ
A few moments later.
โอเค มาลองดูข้อสุดท้ายกันนะครับ ข้อสุดท้าย ข้อนี้พิมพ์ตอบนะครับ ข้อนี้พิมพ์ตอบก็จะมีเวลามากหน่อย โอเคนะครับ ผมจะลองพิมพ์ตอบปึ๊บปึ๊บส่งแล้วนะครับ อันนี้ปึ๊บปึ๊บโอเคนะครับ คนนี้ขอตอบผิดกันแล้วกันนะครับ ปึ๊บเรียบร้อยนะครับ ส่งละนะครับครบ3คนครับ อันนี้เป็นแบบพิมพ์ตอบนะครับ ก็จะมาดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับนี่มีคะแนนขึ้นมา โอเคนะครับเราจะมาดูกันต่อว่าเป็นยังไงนะครับก็จะเห็นนะครับอันนี้จะเห็นเลยว่าใครตอบอะไรบ้างนะครับตอบซูมมี2คน นะครับตอบผิด นะครับมี1คนนะครับเราก็สามารถดู เป็นรายข้อได้ด้วยนะครับว่าใครตอบอะไร อันนี้ซูมซูมอันนี้ซูนนะครับก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ อันนี้โอเคครับ next question หมดเรียบร้อยแล้วก็จะกดไปที่ปุ่ม yes นะครับเป็นการจบ นะครับจบเรียบร้อยก็จะมี เป็นคล้ายๆแท่นรางวัลหรือว่า leaderboard บอกขึ้นมานะครับว่าใครได้ที่1ซึ่งในหน้าจอของนักเรียนนะครับ นี่หน้าจอของครูนะครับก็จะขึ้นบอกได้ว่าใครถูกข้อไหนผิดข้อไหนเปอร์เซ็นต์เป็นยังไงนะครับ แล้วฝั่งของนักเรียนก็จะมีการบอกได้ด้วยว่าตัวเองเนี่ยอยู่ที่ลำดับเท่าไหร่ความถูกต้องกี่เปอร์เซ็นต์คะแนนเท่าไหร่นะครับข้อไหนถูกบ้างผิดบ้างนะครับแล้วก็มีการเรียน flashcard ตรงนี้ได้ด้วย นะครับอันนี้คือข้อเจ๋งอย่างหนึ่งนะครับจะมี flashcard ที่นักเรียนสามารถที่จะ เรียนรู้ซ้ำได้ด้วยนะครับผม และนี่แหละครับก็คือทั้งหมดของคลิปวิดีโอในวันนี้ครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างครับผมมั่นใจว่านะครับ มั่นใจจริงๆแต่ก็ไม่อยากให้ท่านเชื่อว่ามันจะดีหรือไม่ดีจนกว่าจะได้นำไปทดลองนะครับส่วนตัวผมมั่นใจว่า Quizizz ในโหมด Instructor Pace เนี่ยเป็นอีกหนึ่งโหมดที่สนุกสนานมากๆเป็นความแปลกใหม่เป็นความฝันเมื่อวัยเยาว์เลยก็ได้นะครับตอนที่รู้จัก Quizizz ใหม่ๆเนี่ยอยากให้ Quizizz เนี่ยไปทีละข้อได้เหมือนกับ Kahoot นะครับตอนนี้ฝันเป็นจริงแล้วครับผมถ้าอยากรู้ว่าสนุกหรือไม่สนุกนะครับ เชิญชวนอีกครั้งให้ไปทดลองใช้จริงในชั้นเรียนไม่ว่าจะเป็นในห้องเรียนหรือว่าสอนผ่านระบบออนไลน์ต่างๆนะครับแล้วได้ผลยังไงก็อย่าลืมนะครับทักทายมาบอกกันที่ใต้คอมเมนต์นะครับของคลิปนี้หรือจะ inbox จะแท็ก Teachdent Share ใน Facebook Page ก็ได้ รอนะครับว่าทุกท่านได้นำไปใช้และเป็นประโยชน์จริงๆนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดถูกใจด้วยและอย่าลืมส่งต่อคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆอย่างน้อยสัก10ท่านนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ในวงกว้างมากขึ้นและที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอบคุณคุณครู นี่แหละครับคือคุณครูที่ผมไปพูดคุยด้วยนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ